หมอถึงกับกุมขมับเห็นอาการป่วยทาทายังสุดท้ายป่วยโรคนี้ คนบันเทิงและแฟนคลับแห่เป็นห่วงอย่างมากค่ะเมื่อทาทายังนักร้องสาวชื่อดังวัย 43 ปีโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว admit ที่โรงพยาบาลพร้อมข้อความประกาศว่าเรื่องมีอยู่ว่าทามาหาคุณหมอเพราะเสียงแห้งและเวลาพูดหรือร้องเพลงในบางครั้งมีเสียงหายทาเป็นมาได้สักพักแล้วโดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้อาการหนักขึ้นมีไข้เวียนศีรษะอาเจียนอาการไม่ดีขึ้นอาทิตย์หน้าทามีงานคอนเสิร์ตและอาทิตย์ถัดไปก็มีงาน The 90 Forever Concert กลัวหายไม่ทันเลยรีบมาให้คุณหมอตรวจดูตรวจเรื่องหูคอจมูกเสร็จเรียบร้อยส่องกล้องดูคอและเส้นเสียงเสร็จสรุปกล่องเสียงอักเสบรุนแรงจำเป็นต้องพักเสียงให้ยาแก้อักเสบลดบวมล้างจมูกดื่มน้ำให้มากพักผ่อนให้เพียงพอแต่ที่พีคเข้าไปอีกคือพอตรวจเรื่องหูคอจมูกเสร็จทาลองเปิดเสื้อบริเวณไหปลาร้าให้คุณหมอดูเพราะมีผื่นขึ้นเป็นลักษณะวงสีแดงประมาณ 10 เซนติเมตรตอนแรกเริ่มจากเป็นเหมือนรอยช้ำแล้วไม่ถึง 3-5 วันก็ค่อยมาเป็นตามที่อธิบายก่อนหน้านี้วันก่อนที่จะมาหาคุณหมอก็เริ่มมีตุ่มน้ำใสๆเกิดขึ้นคุณหมอสองท่านที่ดูแลเรื่องเสียงของทาเห็นแล้วถึงขนาดกุมขมับส่งทาไปให้คุณหมอพิเศษเฉพาะทางอีกท่านวินิจฉัยสรุปเป็นงูสวัสด์จ้าที่จำเป็นต้องแอดมิดเพราะยาที่ใช้ต้านอักเสบของกล่องเสียงต้องระมัดระวังอย่างมากในช่วงวัน2วันแรกของการรักษางูสวัสด์หมอจึงแนะนำให้ฉีดยาฆ่าเชื้องูสวัสด์เพื่อป้องกันการกระจายเชื้อและควบคุมโรคงูสวัสด์ให้ได้เร็วๆรวมถึงไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของงูสวัสด์และเพื่อจะได้ให้ยาต้านการอักเสบของกล่องเสียงได้ต่อได้ตอนนี้ตุ่มน้ำของงูสวัสด์เริ่มตกสะเก็ดแล้วแต่ยังมีอาการปวดร้าวของเส้นประสาทแขนซ้ายคุณหมอและทาเชื่อว่าจะหายทันพ้นระยะการแพร่เชื้อก่อนงานคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดแน่นอนค่ะเรื่องมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ